สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดียามเที่ยงเที่ยง มื้อนี้แม่ลิงก็ออกมานา มื้อนี้ออกมานากับลิงลิงไปหาลิงลิงแล้วก็ออกมานาพี่น้อง ลิงลิงเลิกโรงเรียนแล้ว สิออกมาหยังเนาะคือได้เอารถออกมา สิออกมาติดโซล่าพี่น้อง โซล่าแม่ลิงอันสูตรที่สามนี่ฮะก็สิได้ติดเด้อเพราะว่า มื้อแม่ลิงไปมุกมันเครื่องมันบ่ได้ครบเนาะ ก็เลยมาหาก็ได้เครื่องสั่งสายไฟสายหยังหาก็ได้ เขาพอออกมาก่อนแล้ว สิมาติด กันช่วงบ่ายรอลุ้นนำกันพี่น้อง <laughs> ว่าสิแล้วจักโมงเนาะมื้อนี้ กำลังออกมาฮอดเถียง แต่พอเห็นหยังเด้เนาะ เพิ่นออกมาประกอบไฟท่า มาประกอบไฟกอบหยังท่า ลงมาฮอดแล้วไปไปขึ้นเถียงมันแดด ลงมาฮอดแล้ว ใครแต่มันนั่นเป็นกล่องใหญ่โอบไว้ พ่อใหญ่อยู่ไสบัดนี้ พ่อใหญ่พักเที่ยงแล้วบ่ พูน ลิงลิงไปแล้วไปตื้อแปรประตู ตู้จะต่อได้ล่ะ เสือก็บ่ใส่ได้ให้เอาเสือก็บ่เอา มักแบบลุยแดดลุยฝนเบิ่งเด้เป็นหวัดอยู่ลิงลิงนะ ดึงไป โอ้ยแดดแจ้แดดแจ้ง ซ้ำสีแดดพี่น้องเอ้ย ออกมาเฮ็ดตอนเที่ยงเนาะ ก็ตอนเช้าก็สิยุ่งๆแหน่ ส่วนมีบุญก็จักหยังพี่น้องแอบ มีบุญก็จะแอบแหน่ช่วงนี้ หลังมาแต่หาหมอนี่แอบแอบ บ่แม่นแอบหยังนะแอบอยากไป <laughs> แอบอยากไป แอบอยากเล่น แอบอยากให้พาย่างพาเล่นพาไป ทางนี้จะบ่ทันได้น้ำเนาะพี่น้อง ทางนี้จะบ่ทันได้น้ำแช่ พอมีแผงนี่แหละก็บ่เฮิงดอก น่าสิบ่หลายมื้อ เปิดหมดมื้อหมดมื้อนี่สองสามมื้อก็พอดีเต็ม เพราะว่าแดดแรงแล้ว แดดแจ้แดดแจ้งแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยมีลมหนาวล่ะ ทางนี้ก็พร้อม ทางนี้น่ะพร้อมแล้ว พร้อมไถหว่านคาดหว่านได้แล้ว มันซุ่มหมดแหละ มันซุ่มมันหยังหมดแล้ว มาก้านเขียดน้อยแถวนี้มื้อน่ะบ่ได้ เขียดน้อยยังบ่ทันออกสงสัย มีน้ำอยู่นี่ก็ง่ายแล้วนี่ ตักน้ำรดหมากบวบ แม่ลิงปลูกหมากบวบใส่ ให้มันลามขึ้นหาหัวโลด หมากบวบแล้งพี่น้อง เป็นหมากไวไว แม่ลิงเคยปลูก เครือเดียวเป็นหมากตลอด ตลอด น้ำก็เริ่มท่วมก้อนขี้ไถแล้ว โอ้ย แมงคามตกลงมาตายตัวนี้ โอ้ย ซุ่มเย็นอะลิ มาฮอดร่มมาซุ่มซุ่ม โอ้ ทางนั้นน้ำไหลออกจากจาก พอดีหมักเฟืองเลย หมักเฟืองเป็นปุ๋ยในโต แดดจุงเดย อืมแดดแจ้แดดแจ้งพี่น้องเอ้ย ผักบงนะงามงาม ดอกขาวงามออกดอกสวย
เขางามบ่
โดย
งามบ่ลิงลิงลงเสือแล้วแล้ว
อาหิมนงเสือ สองพ่อลูกกำลังอัน ต่อท่อแล้วแล้วก็ดึงแผ่นขึ้นมาแล้วแล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิต่อไฟ ถ้าพอสิ ต่อไฟบัดนี้ แดดจนจะเป็นลมวิน <laughs> มันบ่มีห่ม ดีแต่อันโชคดีแต่มีก้อนขี้เมฆใหญ่มาบังให้ บัดนี้มีห่มแหละ มีห่มแล้วมีห่มแล้วโอ้ยหมักพริกหะนะ มาเคี้ยวงามปึ่งขึ้นแถบัดนี้ ต้นใหญ่ๆ เป็นน้ำใส่พุยมื้อน่ะบ่จัก คะแม่นหดน้ำซุมื้อซุมื้อนี่อู้ยแฮงคัก เพื่อสิหิวน้ำขึ้นมาได้พี่น้อง เพื่อสิหิวขึ้นมาหด แต่ใครแต่สิมีน้ำในนี้ แม่ลิงว่า ให้ต่อท่อขวามหัวมานี่พอได้มีน้ำหด เพราะว่าบัดก่อดินบล็อกก็ก่อในนี้เลยเด้พี่น้อง มันจึงบ่ได้เที่ยวแต่ลงตักอยู่หนอง มักถั่วพุ่ม กำลังปลูกเสริม ลิงลิงเฮ็ดหยังน่ะ อย่าไปหาดึงนะมันเลิกได้นะลูก ขึ้นมาไหม มันเลิกได้บ่ได้มีพนักได้นั่นได้ ดึงขึ้นไปยังบัดนี้ เอาไปไว้ใส่น้องซาน้อยพู้นลูก บักบงไปใส่น้องซาน้อยหมองห้อยอยู่พู้น น้องซาน้อยก็นำใส่ใส่เป่งน้ำลง เอาผักบงไปใส่ก้านกล้วยไปใส่
จับจับ
เย้สำเร็จไปด้วยดี ลิงอย่าพาออกมาได้เจ้าบ่อนั่นลูก
เจ็ดอาเจ็ดเสือบ่
อืม สำเร็จไปด้วยดีพี่น้องต่อเสร็จแล้วบ่อที่สาม
แม่ค้าไปพุ่น
ที่มันไหลบ่แห้งบ่แม่นหยัง <laughs> บ่มีแดด แดดบ่แห้ง
แม่อยากเกลือบ่อยากเกลืออย่าพุ่น
อุ้ยไหลออกมาผัดใสโลดเนาะตัวนี้ คือบ่มีขี้ลุย แต่เก่าคือมีน้ำขี้ลุย
แห้ง
เออ
แม่
ต่อลงมาผัดว่า บ่อนี่แห้งพี่น้อง หย่อนลงได้เจ็ดท่อพู
อีพ่อแม่
หืม
เอาไปคือ
หย่อนลงได้เจ็ดท่อ ลงเจ็ดท่อยังบ่คุ้ง ก็เลยหย่อนได้เจ็ดท่อนะบ่หย่อนเลิกเนาะ ส่วนบ่อนั่นน่ะได้แต่หกบ่อได้หกท่อครึ่งหกท่อน้อยหนึ่ง อันนี้เจ็ดท่อน สิบ่ให้เบิ่งดอกลิงลิงเพิ่นอาบน้ำ ก็พอต่อเสร็จแล้วบาดนี้ เด้มันก็ขุ่นๆหน่อยหนึ่ง มีน้ำฮดผักแล้ว ลิงเอาบัวไปโต้งฮดผัก ฮดหมักพริกเร็วๆ เฮ็ดแข่งใส่แดดพี่น้องเผาใส่แดดยันแดดบดปะ สำเร็จไปด้วยดี ดีใจสุดๆบัดนี้ได้สามบ่อ ซ้ำสีเอาน้ำนะบัดนี้พี่น้อง อีกอย่างบ่อนี้ก็ถือบ่อใหญ่แน่ ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีคุณตาคุณยาย ที่ให้ทุนแม่ลิงมาเนาะ ให้ทุนให้มีทำหมองทำมาหากินเนาะให้มีที่ทางให้มีทิศทางให้มีแนวทาง เป็นทุนเป็นหลักให้แม่ลิงอยู่เบื้องหลังแม่ลิงโดยตลอดมาขอขอบพระคุณหลายๆเด้อและกับผู้ใหญ่สู่หูสู่คนพ่อตู้แม่ตู้ เอฟ ซี ทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจติดตามตั้งแต่แรกๆจนมาฮอดปัจจุบันเนาะ นี่จะสองปีกว่าสามปีแล้วได้ที่แม่ลิงเฮ็ดช่องมานี่นะเนาะแม่ลิงเปิดช่องมานี่ อันนี้ก็สิมี ที่ทางหากินแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิเฮ็ดนาบัดนี้เนาะ คุณยายเพิ่นก็ให้ทุนมาแล้วก็มาเฮ็ดนา ให้ทุนมาเฮาก็มี มีทุนมีน้ำ มีแฮงมี กำลังเนาะกำลังใจเฮ็ด ไร่เฮ็ดนา สามฤดูสี่ฤดูก็ว่ากันไปเนาะ บัดนี้ก็มี ปลูกผัก ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เสริมเนาะพี่น้องบัดนี้ เต็มที่แม่ลิงก็อยากออกมาอยู่นาเต็มที่เต็มโตอยู่พี่น้องแต่ว่าออกยังออกมาบ่ได้ ยังห่วงทางเฮือนอยู่เนาะทางเฮือนก็ขายคงขายของอะไรพี่น้อง ขายของเบิ่งของซื้อของเอาลูก แต่ส่วนหลายนะเอาลูกน่ะก็สิหมดเวลาแล้วพี่น้อง แต่แต่นี่ออกมานี่ก็ยังสิเที่ยงแหละ
น้ำที่สิ้นไหลเอาเบิ่งแน่แดงไป
นี่ก็ยังออกมาช่วงเที่ยงเพราะว่าไปหับลิงลิงจากโรงเรียนแล้วก็ออกมาบัดนี้เนาะ นี่ก็ <laughs> เพื่อแล้วแล้วก็จนเมื่อยพี่น้องหิวข้าวเริ่มหิวข้าวแล้วแหละ แม่ลิงก็สิพาโฮดสวนแล้วก็สิพาเมื่อหากินข้าวแล้วบ่ไหวแล้วเริ่มสั่นแล้ว ตากแดดมืดมื้อ
มันยังแดง
เฒ่าพ่อก็เมื่อย น้ำหนองนี่ก็บ่ทันได้บก ทางซานมันยังบ่ทันได้เห็นพี่น้อง ถ้าพ่อว่ามันบกนี่นั่นปลูกนี่ก็ได้นี่ บ่หาแต่ไปปลูกทางนอกให้งัวกินเพิ่นว่า แล้วจากติดบ่อนี้แล้วแล้วก็สิคาดนาพี่น้อง ถ้าพ่อก็สิคาดนาแล้วก็หว่านข้าวบัดนี้
พ่อดาวคือไปเร็วนี่
แดดเลิศบดแล้วมันสามโมงสี่โมงแล้วเฮ้ยร้อยอย่าพาวเล่นน้ำขี้ตมนะลูกมันยังขุ่นอยู่นะ มานี่ก็สิได้ขอลาเด้อป้าลุง ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ลิงในเด้อ แล้วก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ อายุมั่นขวัญยืน หน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเมื่อหน้าเด้อ สาธุเนาะ ไปแล้วสบายดีสบายดี